WoodyShow สัปดาห์นี้พบกับคู่รักขวัญใจวัยรุ่นเก้าจิรายุและวีวิโอเลตเผยเรื่องราวความรักที่ทำให้ทุกคนเขินตัวบิด ตั้งแต่มีเก้าเข้ามาวีมีแต่ความสุข
เวลาไปรับเสร็จปุ๊บผมก็จะลงมาแล้วก็หยิบกระเป๋าเปิดประตูใส่ให้เขาก็จะบอกว่าเขาอะชอบ
เราบอกวันนี้เราจะเป็นเจ้าหญิง
พร้อมเกมวัดใจวีและเก้า เก้าเคยท้องเสียจนทำให้กองถ่ายต้องยกกองเก้าจีบผู้หญิงเก้าจะทัก เฮ้ย เอาอย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบ วีมีความคิดอยากแต่งงานและอยากมีลูก และคลิปสุดเซอร์ไพรส์ที่ทำให้วีถึงกลับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
ก็เพราะเธอเข้ามาทำให้อะไรอะไรอะไรมันช่างดี
มาเขินฟิน in love ไปพร้อมกัน วันเสาร์5โมงเย็นทางช่อง 7 HD